อ่ะสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวปืนสายสะสมนะครับ เอส เอ็ม จี Uzi นะครับ ค่าย Northwest นะครับ เห็นเพื่อนๆถามมาในคลิปนะครับว่าอยากให้รีวิวตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง <coughs> ตัวนี้ก็คือ เอส เอ็ม จี ปืนแก๊สนะครับ บีบีกันแก๊ส ของค่าย Northwest นะครับ Uzi เอ็ม พี สอง เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited นะครับ ที่เป็นท้ายไม้นะครับ ก็คือไม้แท้เลย ตัวที่เป็นตัวปกติก็คือจะเป็นท้ายพับได้นะครับ เป็นเหล็กพับได้ ตัวเดิมๆมานะครับ จะเป็นแมกกาซีนแบบ ซี โอ ทู นะครับ เราก็ต้องใช้แก๊สหลอดนะครับ ในการเติม แต่ผมได้ซื้อตัวแก๊สกระป๋องธรรมดามาด้วยนะครับ ก็สามารถใช้กันได้นะครับ แต่อาจจะมีความเบาบ้างนิดหน่อย ก็ต้องเติมแก๊สประมาณ สิบสี่ กิโลนะครับ ถึงจะโอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนเลยนะครับ ตัวปืนส่วนมากนะครับ ทั้งโครงปืนจะเป็นเหล็กหมดนะครับ จะมีพันท้ายนะครับที่เป็นไม้แล้วก็พวกประกับจะเป็นพลาสติกนะครับ โพลิเมอร์ <coughs> เรื่องของ marking นะครับ จะมีหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตรงนี้นะครับ เขียนว่า Made in ไต้หวัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวัสดุกันก่อนนะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ เขาก็จะทำมาจากเหล็กนะครับ ก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ แต่มีน้ำหนักเบามาก โครงปืนก็ทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ท่อนอกครับ ท่อนอกก็ทำมาจากเหล็กนะครับ อันนี้ก็เหล็ก ส่วนหน้าส่วนหลังก็เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ คันชักก็เป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าชิ้นส่วนเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการประกอบก็คือถอดประกอบอะก็คือถอดให้เราถอดพันท้ายไม้ออกมาก่อนนะครับ ด้วยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องกดตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะถอดฝาออกนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดโบนะครับ แล้วก็สปริง recoil วิธีการถอดก็ให้เรา ดึงชุดโบออกมานะครับ แล้วก็ยกขึ้น ค่อยๆทำนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดสปริงออกมานะฮะ ก็ดึงออกมาได้เลย ตัวปรับ hop นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องถอด ออกก่อนถึงจะจะสามารถปรับ hop ได้นะครับ ถือว่าปรับ hop ยาก พอสมควรเลย อ่ะเรามาดูโบกันก่อนนะครับ โบตัวนี้ครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็ก ก็คือแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ แต่ เขาทำมาดีมากนะครับ อลูมิเนียมตัวนี้คือ หนาแล้วก็มีความแข็งแรงมากนะครับ คือ น้ำหนักเบาแต่ว่า มีแรงถีบที่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น nozzle อันนี้ก็จะเป็นสปริง recoil นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกธรรมดา ส่วนตัวแกนก็เป็นเหล็กนะครับ อ่ะ มาไปดูวิธี แกะชุดลั่นไกนะครับ ก็คือต้องเอาหมุดตัวนี้ออกนะครับ เราต้องตอกหมุดออกนะครับ ตัวนี้ หมุดมันจะแน่นนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดลั่นไกของเขานะครับ วัสดุก็คือจะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ แม่เหล็กโดนติด ถือว่ามีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ ไกก็เป็นเหล็กนะครับ โอเค แล้วเราประกอบกลับคืนนะฮะ แล้วก็ใส่สปริงคืนกลับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดประกอบ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องน้ำหนักนะครับ ปืนตัวนี้เป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่ผมรู้สึกว่า มันหนักเกินนะครับ น้ำหนักรวมประมาณรวมแมกกาซีนนะครับ สามจุดสี่ กิโลนะครับ ถือว่า แบกเอาเรื่องอยู่ หนักมากนะครับ ความแรงของปืนตัวนี้นะครับ ผมวัดจาก ดูแล้วนะครับ ลูก ศูนย์จุดสอง นะครับ แก๊ส สิบสอง กิโล ได้ประมาณ สามร้อย เอ พี เอส นะครับ แต่จะใช้แม็กของ ซี โอ ทู นะครับ จะแรงประมาณ สามร้อยสามสิบ เอ พี เอส นะครับ ก็จะมีความแรงกว่าแก๊ส สิบสอง กิโลนะครับ ส่วนในเรื่องความแม่นนะครับ ปืนเขาเนี่ย ท่อเขาจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่ มันจะทำให้ คือไม่ได้เด่นเด่นเรื่องความแม่นนะครับ ก็แค่พอใช้ได้นะครับ ระยะ สิบ เมตร ถือว่าเกาะกลุ่มกันได้ดีอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้เทสไกลกว่า สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ปลด ปรับโหมดการยิงนะครับ ก็คือถ้าเลื่อนมาซ้ายสุดเนี่ย ก็จะเป็น auto นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น semi ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็น safe นะครับ ก็คือกดยิงไม่ได้ ส่วนเรื่องแรง recoil แรงถีบนะครับ ถือว่าปานกลางนุ่มๆ แรงนิดหน่อยนะครับ ถือว่าพอได้ feel เล่นสนุกสนุก เป็นปืนที่รัวมากนะครับ คือเนื่องจากโบเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับทำให้ rate การยิงเนี่ย สูงมากนะครับ สามารถยิงรัวๆได้เลย แต่จะกินแก๊สมากครับ แม็กเติมแก๊สได้ เติมหนึ่งครั้งเนี่ย เล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือลูกหมดก็คือแก๊สแก๊สเริ่มอ่อนละ ถือว่าปืนถือว่ากินแก๊สมากพอสมควรเลย เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปรีวิวการยิงให้ดูนะครับ เป็นแบบ slow motion นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ